หลังจากที่เรารับออเดอร์มาแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะมาใส่ออเดอร์ที่คอมพิวเตอร์ เพื่อที่จะให้เชฟเนี่ยเขาทำออเดอร์มาให้เราให้ตรงเวลา ทีเนี้ยเราต้องการที่จะได้ออเดอร์ตามลำดับที่เราต้องการใช่ไหมคะ ก็คือซุปสลัดก่อน แล้วก็จะเป็นสปริงโรลแล้วก็crab rangoon ใช่ไหมคะ แล้วทีนี้ก็เป็นผัดไทยไก่ แล้วก็ข้าวผัดไก่ แต่เราไม่ได้ต้องการให้เขากินเสร็จแล้วค่อยเอาออกมานะคะ ถ้าเป็นร้านไทย ร้านจีน ร้านที่ไม่ใช่เป็น fine dining สูงๆหรูหราเนี่ย ถึงเขาจะยังกินสลัดยังกินซุปอยู่เนี่ย ถึงผัดไทยเสร็จ เราก็สามารถเอาไปเสิร์ฟได้เลย คือเหมือนกำลังทานซุปทานสลัดครึ่งทางหรือเกือบจะเสร็จแล้วอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถเอาไปเสิร์ฟได้เลย โดยเฉพาะถ้าเป็นเวลากลางวัน คือลูกค้าน่าจะต้องมีเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงถึง 40-50 นาทีในการที่จะมาทานอาหาร ถ้าเกิดว่าเขาพักเบรกในครึ่งวันนั้นน่ะนะคะ เขาก็จะต้องรีบกินรีบไปถูกไหมคะ แต่ว่าทีเนี้ยในเชฟอะหรือว่าเขาจะเรียกว่า line cook ค่ะ เขาก็จะมีเชฟตำแหน่งต่างๆ อย่างเช่นซุปสลัดก็จะเป็นคนหนึ่ง appetizer ก็จะเป็นคนหนึ่งผัดก็จะเป็นคนหนึ่งเราอะไม่สามารถที่จะใส่ทุกอย่างพร้อมกันได้ ยกเว้นแต่ว่าเขามี head chef หรือว่ายกเว้นแต่ว่าทางร้านเนี่ยค่ะเขามีคนจัดเตรียมอาหารให้เราแล้ว ว่าอาหารเนี่ยจะต้องออกมาก่อนซุปสลัดจะต้องออกมาก่อน คือเหมือนมี head chef คอยไล่เรียงเวลาแล้ว แต่ร้านอาหารส่วนใหญ่ไม่มีตรงนั้นนะคะ ก็จะแนะนำเลยว่าพอใส่ออเดอร์เนี่ยใส่เครื่องดื่มไปก่อน ยิ่งถ้าเป็นเครื่องดื่มที่ทำจากบาร์เช่นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือว่าเลมอนเนดบางที่ที่บาร์เทนเดอร์ต้องทำให้เราใส่ออเดอร์ไปปุ๊บเขาจะได้เริ่มทำให้เราเลย ใส่ไปพร้อมๆกันกับซุปแล้วก็สลัดไปเลยด้วยค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยสปริงโรลแล้วก็crab rangoon เนี่ยจะเป็นอาหารทอด ซึ่งก็จะใช้เวลาเหมือนกันแต่ไม่มาก เราก็จะสามารถดูด้วยว่า เออ ระหว่างซุปสลัดกับสปริงโรลเนี่ยเขาใกล้เคียงกันหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเวลาที่จะได้เนี่ยใกล้เคียงกันเนี่ย เราต้องใส่ซุปกับสลัดเข้าไปก่อน เสร็จแล้วหลังจากนั้นสัก 2 นาทีค่ะ เราก็ใส่สปริงโรลแล้วก็crab rangoon เข้าไปในออเดอร์คอมพิวเตอร์เลย พอซุปสลัดเสร็จแล้วเราก็ run ไปที่ table หรือว่านำไปเสิร์ฟให้ลูกค้า เสร็จแล้วเราก็กลับมาใส่ผัดไทยไก่แล้วก็chicken fried rice ได้เลย พอเราใส่เสร็จนะคะสปริงโรลกับ crab rangoon ก็อาจจะเสร็จแล้วก็ได้ เราก็ถือ crab rangoon กับสปริงโรลไปเสิร์ฟลูกค้า แล้วอีกสักพักเราก็มาเอาข้าวผัดกับผัดไทยไปเสิร์ฟเลย ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องดูด้วยว่าเชฟแต่ละฝั่งเนี่ยมีความยุ่งแค่ไหน busy แค่ไหน ถ้าเกิดว่าไลน์ผัดน่ะยุ่งมากเราใส่ไปได้เลยค่ะ ใส่ออเดอร์ทั้งหมดพร้อมกันได้เลย